จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยโอโคเบอรี่สารสกัดจากบิวเบอรี่และดอกดาวเรืองจัดจำหน่ายโดยอ้วยอันโอสถ พืชสวนดีชัวร์ต้องปุ๋ยตรากระต่ายชัวร์เดะเดะ ขอบคุณที่ให้แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจมามากกว่า หกสิบ ปี ปิยเวชวิตามินดีวอเตอร์ ซัมซุงวินฟรีพรีเมียมพลัสเย็นสบายได้สุขภาพ
สวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงสองนะคะ อยู่กับคุณพุทธอภิวรรณดิฉันธนันนภัทรค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเรายังตามคดีสำคัญคดีหนึ่งเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นเหตุการณ์ของฝรั่งรายหนึ่งคุณผู้ชมคงจำได้นะฮะที่ตำรวจเขากำลังตามล่าผู้ชายคนนี้ทางโรงพยาบาลเนี่ยเห็นบอกว่าต้องส่งไปรักษาเรื่องทางจิตด้วยฟังเสียงคุณหมอดูหน่อยฮะ
จิตเวชอีกค่ะ
จากที่ทางโรงพยาบาลมีสารเสพติดในร่างกายนะครับ ซึ่งจากเหตุการณ์วันรุ่งขึ้นหลังจากที่นอนแล้วก็ตื่นฟื้นดีนะครับ ก็คุยรู้เรื่องถามตอบรู้เรื่องนะแล้วก็ ตื่นฟื้นดีนะครับ ก็คุยรู้เรื่องถามตอบรู้เรื่องนะครับ ก็ได้รับการปรึกษาแล้วก็ดูแลต่อจากแผนกจิตเวชนะครับ ตอนนี้คนไข้ได้กลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ ห้องฉุกเฉินนะครับ ก็มีการเสียหายบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ได้รับการดูแลแก้ไขแล้วจากการตรวจสอบ
พักสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเนี่ยนะฮะอ๋อวันนี้มันมีเรื่องหนึ่งยังไม่ได้เล่าเลยอ่ะกรณีร้านเค้ก
ด่าลูกค้าใช่ไหม
ร้านเค้กซึ่งเห็นบอกว่ามันมีคำพูดคำจาเนี่ยนะฮะเช่นประมาณว่าอะไรนะโง่เองนี่ฮะหรือประมาณว่าถ้าลูกค้าอยากจะแจ้งความก็ให้รีบแจ้งเลย เดี๋ยวจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะรวมทั้งวันนี้มีเหตุการณ์ระทึกนะฮะให้ดูภาพตัวอย่างสักนิดหนึ่งก็แล้วกันเขาบอกว่าจะวิ่งก็วิ่งไม่ได้จะก้าวขาก็ก้าวไม่ออกเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นโทรศัพท์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ภาพขึ้นทันไหม แล้วอยู่ๆเนี่ย
ควันค่ะ
ดูฮะ ในศูนย์เลยเดี๋ยวมาครับ
สกอตมีเกาะรังนกทางภาคใต้ของไทย ซึ่งเป็นแหล่งของรังนกแท้สีเหลืองทองที่มาของสกอตรังนกแท้สุพรีมโกลสูตรที่ดีที่สุดของสกอตรังนกแท้ดื่มสกอตรังนกแท้สุพรีมโกลทุกวันเพื่อเพิ่มการใส่ใจตัวเอง
ยืมเงินเพื่อนน่ะยาก
ไม่ให้ยืมห้าพันก็ไม่มี
ยืม ไลน์ บี เค ง่ายกว่า ไม่ต้องใช้เอกสารอนุมัติไว
ง่ายจริงด้วย ขอบคุณไลน์บีเคเพื่อนง่าย
ยืมไลน์ง่ายกว่า
เช้าแล้วจ้า ตื่นกันได้แล้ว ปลุกยากทุกเช้าเลยค่ะ แต่มีอย่างหนึ่งนะ ที่ช่วยปลุกเด็กๆได้ นูเทลล่า เฮเซลนัทคัดสรรผสานโกโก้ชั้นดี สู่รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ แค่ปาดบนขนมปังก็อร่อยลงตัว นูเทลล่าเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสุข
ใหม่บลูน้ำผสมวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อย เติมความสดชื่น ดื่มบลู
เริ่มเจ็บคอ เจ็บคอ จากการอักเสบในช่องปากและลำคอ ใช้คามิโลซานเอ็มที่มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์พร้อมน้ำมันหอมระเหยเจ็ดชนิดบรรเทาอาการเจ็บคออย่างมีประสิทธิภาพคามิโลซานเอ็ม
ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่มีคนคนหนึ่งอยู่ข้างแอนเสมอ
ผ่านไปกี่ปีแอนก็น่ารักเสมอแบรนด์รังนกแท้พิเศษลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบสี่ ตุลาคมนี้
ไอติมเขาไปไหนอะ
ไปซื้อใหม่ปะ
ชิ้นที่สองบาทเดียวหมดหกตุลาคมนี้ที่วสันต์
รองเท้าเขาอยู่ไหนอะ
ช่วงเวลาแบบนี้พวกเรายิ่งอยากมีอะไรให้คุณคุณนั่นแหละครับ
คุณ คุณ และคุณ
ไม่ Dutch Mill Plus
เข้มข้นขึ้นอร่อยสดชื่นพร้อมสองรสใหม่มีโปรไบโอติกและวิตามินซีสูง
Dutch Mill Plus Plus ประโยชน์ได้ทุกวันลองเลย
ออกไปกินอะไรเย็นๆกับเพื่อนก็ก็เจอเรื่องเสียวฟันมาตลอด พอมาเจอกับ Sensodyne Deep Clean การเสียวฟันก็ลดลงลมหายใจหอมสดชื่นสะอาดล้ำลึกบอกเลยว่า happy มาก
Lazada สิบ สิบช็อปสิบ สิบที่ Lazada Flash Sale สูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งวันลดทุกสองชั่วโมงวันเดียวเท่านั้นกับโบนัส Lazada สิบ สิบ Flash Sale ลดหนักทั้งวัน สิบ ตุลาคมนี้โหลดแอปแล้วช็อปเลย
ซุปเปอร์กาแฟภารกิจลับลุ้นทองร้อยวันรวยเป็นล้านช่องทางที่หนึ่งถ่ายใบเสร็จส่งผ่านไลน์ช่องทางที่สองซองเปล่าห้าซองเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรส่งมาตามที่อยู่นี้ลุ้นรางวัลมากมายรวมมูลค่ากว่าสองล้านห้าแสนบาทถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อย่าปล่อยให้ยุงร้ายทำอันตรายคนที่คุณรักปกป้องลูกของคุณจากยุงลายที่อาจเป็นพาหะของโรคไข้เลือดออกใหม่ไบกอนสองหัวฉีดกำจัดยุงได้ครอบคลุมพื้นที่กว้างขึ้นไบกอนเพราะความแกร่งเป็นเรื่องที่ดี เอส ซี Johnson
Rejoice สีเขียวใหม่ สูตรปรับปรุงใหม่ถึงไม่ได้สระผมก็หมดห่วงกับเรื่องดราม่าผมก็ยังนุ่มสลวยพร้อมกลิ่นหอมติดผมยาวนาน Rejoice สูตรปรับปรุงใหม่
มากินด้วยกันนี่ ถ้าเป็นเมนูโปรดคนไทย ยังไงก็เป๊ปซี่ อร่อยซ่ากับเป๊ปซี่ คู่ซี้อาหารไทย
วิกฤตนี้ไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียว โลตัสจะไม่ปล่อยใครไว้ลำพัง เราอาสารวมพลังแบรนด์ดัง ลดครั้งยิ่งใหญ่ ลดทุกช่องทาง ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ร่วมฝ่าวิกฤตไปด้วยกันที่โลตัส
จัดเต็มปาร์ตี้ ต้องคริสปี้พายดิครับ อืม หวานเค็ม อร่อย ฟินไม่หยุด หวานเค็มเต็มรสคำเดียวจบ ปาร์ตี้คริสปี้พายฟินด้วยกันฟันกว่าเยอะ
ใหม่บลูน้ำผสมวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อย เติมความสดชื่น ดื่มบลู
ที่ซาลอน ผมเป๊ะระดับซาลอน แต่พออยู่บ้าน ทั้งแห้ง ทั้งฟู ใหม่แพนทีน conditioner เข้มข้นผสานคอลลาเจน ช่วยฟื้นบำรุงเส้นผมตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ผมนุ่มลื่น ระดับซาลอนได้ที่บ้าน
ขอต้อนรับคุณปู่แขกรับเชิญคนพิเศษกับเมนู ไก่ทอดซอสพะแนง
จะเคี้ยวไหวไหมนะ
ครีมติดฟันปลอมโพลีเดน เพิ่มแรงกัดและเพิ่มประสิทธิภาพการบดเคี้ยวได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แบบนี้แหละรักเลย
ครีมติดฟันปลอมโพลีเดน
นี่แหละ รสชาติที่เป็นตัวเองแท้ๆ ความสดชื่นแท้ๆ ที่เราต้องการ
ความแตกต่างที่ยังเป็นตัวเราชบาน้ำผลไม้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดื่มได้ทุก gen enjoy ทุกรสชาติ
เหนื่อยเกลียด
น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
อร่อย
ไม่ต้องพูด ลองเลย
เค็มไม่โดด แต่อร่อยโดด ของดีซื้อเลยเนาะ
อยากสนุกข้างนอก แต่กลัวผิวคล้ำเสีย ใหม่ Vaseline ยู วี Extra Brightening พร้อมกลูตาโกล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้รู้สึกผิวดูกระจ่างใสขึ้น สนุกเต็มที่ผิวดูกระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับใน เจ็ด วัน
สนับสนุนโดย ไม่ว่าที่ไหนยังไงก็มีเพื่อน วันเพื่อนมีได้ทุกวัน ยันฮีโคเพนบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย จากเครือโรงพยาบาลยันฮี เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ บรรเทาอาการเจ็บคอ ใช้แคปซูลสารสกัดฟ้าทลายโจร เครื่องหมายการค้าขาวละออ เป็นยาแผนโบราณ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตพิสูจน์แล้วว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง หกปีซ้อน หลินจือมิน ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพ มีส่วนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มีส่วนช่วยในการนอนหลับ
กลับมาครับผู้ชมครับไปดูภาพที่มีการเผยแพร่ผ่านทาง TikTok เนี่ยนะครับและอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นลูกค้ารายหนึ่งกำลังซื้อโทรศัพท์มือถือแล้วเกิดอะไรขึ้นที่เขาบอกว่าเหมือนจะก้าวขาไม่ออกเพราะตกใจเนี่ยนะฮะ
ว่ามีแต่ในหนังนะคะ อยู่ดีๆเนี่ยควันมันลอยขึ้นมาจากโทรศัพท์มือถือที่ตกลงไปอยู่ที่พื้น